คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พาเพื่อนฟังเสียงธรรมชาติ กบเขียดจระหน้าห้องพี่น้องอึงอ่างวันนี้ท้องฟ้า แจ่มใสโปร่งเนาะ เพราะว่า สองวันสามวันน่ะที่ผ่านมาคือฝนตกกระหน่ำ summer sale แบบสวยๆแล้วก็ไม่ลืมหูลืมตาจ้า วันนี้ดูซิได้เห็นแสงสีทอง พระอาทิตย์ตกพี่น้อง ฟังเสียง ธรรมชาติ เนี่ยช่วงบรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้คนก็กำลังเลิกงานเนาะ ทั้งนั่งรถไฟมาลงที่ห้วยทับทันกลับบ้านพ่อแม่ไปรับลูกเต้าที่ไปเรียนในเมืองแล้วก็บรรยากาศ ขับรถไปทานหมูกระทะในตัวอำเภอกันพี่น้อง โอ้อยากกินหมูกระทะเด้ ไม่มีคนเลี้ยงเลยนะ ไทบ้านบันเทิงโชว์เนี่ยมีแต่ซื้อกินเองด้วยพี่น้อง ขับรถแถบของหมู่บ้านของไทบ้านบันเทิงโชว์ปั๊มน้ำมันก็มีตลาดคลองถมก็มีพี่น้องแต่ไฟส่องสว่างตามถนนนะก็มีแต่ของอบตเทศบาลไฟสีส้มยังไม่มาเลยอยากได้เร็วๆว่าเหมือนในตลาดนะเพื่อนๆเวลา หกโมงกว่าเห็นไหมถนนมันจะมืดอ่ะ อยากให้มันมีเร็วๆเนาะ อืมสสอะไรเขาก็จะติดให้นะคะ เรื่องมันรออยู่ มีเมื่อไหร่นะไทยบ้านจะฉลองเลยจ้า ฉลองกลางหมู่บ้านเลยเนาะ เพื่อนเห็นไหม มืดตื้อไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย เวลาขี่รถไปใส่มาใส่ก็เป็นตะยานนะมันมืด สวัสดีค่ะพาคุณแม่คุณยายไปไหนกัน ไปโรงพยาบาลเหรอกินหมูกระทะเหรอคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า